The Psychology of Money จิตวิทยาว่าด้วยเงิน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวันนี้จะมาร่วมนะคะแชร์ข้อคิดนะที่ได้จากหนังสือ The Psychology of Money นะคะหรือว่าจิตวิทยาว่าด้วยเงิน หากเพื่อนๆเราอยากจะรวยอยากจะเรียนรู้นะคะที่จะหาเงินนะที่จะสร้างเงินที่จะรักษาเงินให้ได้มากขึ้นนะคะอยากจะมั่งคั่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ โด่งดังมากๆเลยนะคะในตอนนี้นะคะเป็น หนังสือที่เกี่ยวกับจิตวิทยานะคะของเงินนะคะที่นะจะอธิบายความสำคัญของเงินนะคนที่จะดึงดึงดูดเงินได้นะคนที่จะรักษาเงินได้คนที่จะทำให้เงินงอกเงยมั่งคั่งหรือว่าคนที่เงินนั้นชอบนะเป็นยังไงนะคะเป็นหนังสือที่ดีมากๆนะคะหากว่าใคร หลายคนที่ได้อ่านหรือว่าได้ฟังมาแล้วนะคะวันนี้ก็จะมา สรุปนะคะเป็นข้อคิด สั้นๆนะคะในหนังสือเล่มนี้เป็นใจความที่สำคัญนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะกล่าวถึง จิตวิทยานะว่าด้วยเงินนะคะ ข้อแรกเลยนะคะที่ได้ อ่านดูนะคะข้อแรกก็คือ ไม่มีใครเป็นคนบ้านะคะ หนังสือเล่มนี้กล่าวว่าไม่มีใครเป็นคนบ้านะผู้คนเนี่ยทำเรื่องบ้าๆกับเงินเนี่ยมากมายแต่ไม่มีใครเป็นคนบ้า นะก็คือผู้คนต่างจากยุคสมัยก่อน ถูกเลี้ยงมาด้วยครอบครัวที่ต่างกันรายได้ที่แตกต่างกันยึดถือคุณค่าที่แตกต่างกัน เกิดมาในระบบเศรษฐกิจที่ต่างกัน และก็มีประสบการณ์ในตลาดแรงงานที่ต่างกันซึ่งมาพร้อมกับสิ่งที่จูงใจแตกต่างกัน เรียนรู้บทเรียนที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ทำเรื่องเงินหาเงินต่างๆมากมายเนี่ยไม่ใช่คนบ้านะและไม่มีใครเป็นคนบ้า เกี่ยวกับการหาเงินนะคะเขาก็ได้ให้นิยามนะความหมายนะในเกี่ยวกับไม่มีใครเป็นคนบ้านะคะต่อมานะข้อที่สอง นะก็คือมีหลายสิ่งที่ไม่ควรค่าแก่การเสี่ยง นะสิ่งที่ดีที่สุดนะหนังสือเล่มนี้กล่าวว่าสิ่งที่ดีที่สุดในการรักษาชื่อเสียง อิสรภาพ ครอบครัว ความรัก และความสุข คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณนั้นต้องหยุดรับความเสี่ยง ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสิ่งเหล่านี้ นะมันคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีพอแล้วนะก็คือความหมายก็คือการรู้จักพอนะคะ รู้จักว่าเมื่อไหร่ที่เราพอแล้วนะนะก็ควรที่จะกลับมาดูแลครอบครัว กลับมาดูแลชีวิตตัวเอง กลับมาดูแลสุขภาพ คือรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องหยุดนะก็ควร กลับมาที่จะมาจัดการบริหาร ครอบครัวตัวเอง จิตใจตัวเองนะคะ ความรักนะคนใกล้ชิดของตัวเอง นะก็คือการรู้จักพอในระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เพื่อที่เรานั้นก็จะได้ไม่เสียใจ นะหรือว่าเสียดายนะอย่างเช่นเมื่อไหร่ที่คนใกล้ชิดเราจากไปแต่ถ้าเรามัวแต่ หาแต่เงินหรือว่ามัวแต่กังวลว่าเงิน ยังไม่มากพอนะคะ ก็พอย้อนกลับมาทีหลังนะเราก็อาจจะรู้สึกเสียใจก็ได้นะหรือว่าเสียดายก็ได้นะคะ อีกข้อนึงนะคะในเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะที่เขากล่าวว่าการเริ่มต้นเล็กๆนะคะ การเริ่มต้นเล็กๆในหนังสือเล่มนี้นะเขากล่าวว่าสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ มันอาจเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับตรรกะของคุณจนคุณไม่เข้าใจว่าการเติบโตนั้นมาจากไหน มันสามารถนำไปสู่อะไรได้บ้าง และประเมินสิ่งที่สามารถเป็นไปได้ต่ำจนเกินไปเช่นเดียวกับเรื่องเงิน ข้อความนี้ก็คือการเริ่มต้นเล็กๆหลายคนอาจจะบอกว่าสิ่งเล็กๆนั้น มองข้ามไปนะคะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้เขาก็ให้คุณค่าเกี่ยวกับการเริ่มต้นเล็กๆนะเพื่อที่จะพัฒนาสะสมจากเล็กๆไปสู่ การ ใหญ่ในวันข้างหน้าหรือแม้แต่การเก็บสะสมเงินเล็กๆนะไม่มองข้ามรายได้เล็กๆนะก็จะงอกเงยเป็นผลกำไรในวันข้างหน้าหรือแม้แต่ดอกเบี้ยน้อยๆใช่ไหมคะดอกเบี้ยที่เรามองว่า สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราสะสมทุกวันทุกวันในการเก็บออมสะสมเงิน ก็จะกลายเป็นดอกเบี้ยก็จะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ในอนาคตก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือไม่ประมาทอะไรก็ตามนะที่ เป็นสิ่งที่เล็กน้อยนะก็จะกลายเป็นนิสัยหรือวินัยนะที่ยิ่งใหญ่หรือว่าเป็น เปลี่ยนชีวิตของเราในอนาคตเลยก็ว่าได้นะ ต่อมานะคะก็คือข้อคิดสำคัญอีกข้อคิดหนึ่งก็คือคุณค่าสำคัญที่สุดของการมีเงินคือการได้เป็นนายของเวลานะคะ อ่าอันนี้ก็ หนังสือเล่มนี้ก็กล่าวว่าแม้เราเนี่ยจะได้ทำงานที่ตัวเองรักแต่หากเราไม่สามารถควบคุมเวลาตัวเองได้เลยก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจได้เหมือนกันส่วนสิ่งของต่างๆแม้ว่าจะเป็นของแพงดีมีคุณภาพมากแค่ไหนพอได้เป็นเจ้าของสุดท้ายเราก็เบื่อ แต่การได้เป็นนายของเวลาและการที่เราสามารถเลือกได้เสมอว่าเราจะทำอะไรกับใครเมื่อไหร่นั่นคือสิ่งที่เรานั้นจะไม่มีวันเบื่อ เรื่องนี้ก็เป็นเป้าหมายหรือเป็น จุดหมายของทุกคนนะก็คือการได้มีเวลาการได้มีอิสรภาพทางการเงิน การได้ใช้เวลากับคนที่เรารักกับครอบครัว กับลูกกับภรรยาหรือการได้ไปท่องเที่ยวต่างๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เป็นเป้าหมายที่ทำให้เรานั้นอยากจะสร้างเงินหรือสร้าง passive income เพื่อที่จะได้มีเงินนั้นนะไว้ใช้ตอนที่เราไม่ต้องไป ใช้แรงไปทำเงินนะตอนที่เราอยู่ กับครอบครัวเราก็มีเงินนะเข้าบัญชีมีดอกเบี้ยหรือมีเงินปันผลนะคะเข้าบัญชีก็เรียกว่า นะเป็นความสำคัญที่สุดของการมีเงินนะก็คือการได้เป็นเจ้านายของเวลาของเรา อ่า นะคะก็เขากล่าวมาแบบนี้ต่อมานะก็เป็นการสร้างความร่ำรวยและรักษาความร่ำรวยในทักษะที่ต่างกัน นะหนังสือเล่มนี้กล่าวว่าคนที่ร่ำรวยขึ้นมาได้นั้น มักจะเป็นเพราะว่าเขานั้นกล้าได้กล้าเสีย นะจนสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ แต่เมื่อมีเงินทองแล้วนะการที่จะรักษาเงินทองให้อยู่ต่อไปนั้นจำเป็นที่จะต้องมีทักษะ อีกอย่างหนึ่งนะซึ่งแทบจะตรงข้ามกัน นั่นก็คือความระมัดระวังและความคิดหน้าคิดหลัง นะคะก็ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญนะใช่ไหมคะสำคัญกับการที่เรานั้นตอนนี้หาเงินมาได้ละนะบางคนหาเงินได้เยอะมากเลยนะเดือนละเป็นแสนนะบางคนเดือนละเป็นหลักล้าน แต่จะมีสักกี่คนนะคะนะอาจจะเป็น ต่ำกว่าครึ่งนะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะผลวิจัยต่างๆเนาะหรือว่าการศึกษากรณีศึกษาต่างๆส่วนใหญ่ก็จะหาเงินได้เยอะเลยนะคะแต่พอจะรักษาเงิน ให้คงเหลือในแต่ละเดือนนะคะหรือการเก็บเงินการบริหารจัดการเงินได้อย่างดีก็คือที่จะนำเงินไปต่อเป็นเงินทุนนะคะไปสร้าง เรียกว่าจากเงินที่มีอยู่แล้วให้กลายเป็นงอกเงยเป็นดอกเป็นผลออกขึ้นมาอันนั้นเป็นเรื่องยากเลยหรือบางคนอาจจะนำไปใช้ใน ไม่ถูกทางหรือบางคนอาจจะไป โดน มิจฉาชีพหรือว่าโดน เขาเรียกว่าโดนลงทุนนะโดน เรียกไปลงทุนแล้วก็เป็นการลงทุนแบบ เราอาจจะไม่เข้าใจจริงอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเสียเงินก้อนนั้นไปก็มีมากมายให้เราเห็นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ทักษะอีกทักษะหนึ่งก็คือทักษะที่จะรักษาความร่ำรวยให้ ให้อยู่ได้นะให้มั่นมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งแล้วก็เจริญ รุ่งเรืองไปนะให้มีออกดอกออกผลเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากก็จะต้องใช้ความระมัดระวังนะก็ต้องมีความรอบคอบนะแล้วก็ต้อง ศึกษา พอสมควรแล้วก็ศึกษาไม่ใช่พอสมควรล่ะต้องศึกษาให้มากเลยใช่ไหมคะ อ่าต่อมานะคะก็ วิธีแนวคิดหนึ่งนะในหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นข้อคิดที่ดีเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าคนที่อยู่ในตลาดอาจกำลังเล่นคนละเกมกับเรา นะคืออะไรนะคะ แต่ละคนเข้ามาในตลาดด้วยเหตุผลที่ต่างกันสิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ไปจับสัญญาณผิดๆที่มาจากนักลงทุนที่มีเป้าหมายต่างจากเรา ไม่อย่างนั้นเวลาเราเห็นหุ้นราคาขึ้นเราอาจจะนึกว่าคนอื่นรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้และตามไปซื้อบ้างเพียงเพื่อจะเห็นราคาร่วงในวันถัดมา เพราะคนที่เล่นคนละเกมกับเราเขาเทขาย นะข้อนี้ก็คือเกี่ยวกับการลงทุนนะคะก็คือการที่ เราอาจจะเข้าใจว่าตลาดกำลังจะขึ้นนะสมมุตินะคะแต่พอจริงๆแล้วตลาดอาจจะกำลังลงก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้คนอื่นเขาอาจจะรู้มากกว่าเรา นะหรือว่าที่เขาเรียกว่า กลยุทธ์ก็คือรู้เขา รู้เราใช่ไหมคะเขารู้อะไรเราก็จะต้องรู้ด้วยนะหรือว่าเขากำลังเดินเกมอะไรเราก็ควรที่จะเรียนรู้นะเกมของเขา เขาเรียกว่าต้องรู้เขาด้วย <laughs> แล้วก็รู้เราด้วยเพื่อที่เรานั้นก็จะได้ ไม่ตกอยู่ในเครื่องมือเกมของเขาหรือสุดท้ายถ้าเรื่องของการลงทุนเราก็จะไม่พลาดนะที่จะ เสียเงินนะไปแบบที่ เราไม่ทันนะคะไม่ทันเกมเขานะเพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษา ให้ดีนะแล้วก็เรียนรู้ให้จริงนะคะในการที่จะลงทุนหรือในการที่จะนำเงินไปต่อยอดอะไรสักอย่างหนึ่ง นะแล้วก็ให้เรียนรู้แต่บางที การที่เราเป็นมือใหม่นะไปเล่นหุ้นหรือไปลงทุนเนี่ยอาจจะทำให้เรานั้น ก็ต้องมีประสบการณ์หรือว่าอาจจะต้องเจ็บตัวบ้างใช่ไหมคะ นะก็มีทั้งหุ้นก็มีขึ้นวันวันดีคืนดีอยู่ๆก็ขึ้นโดยไม่มีปัจจัยก็มีบางทีอาจจะลงแบบเทขายแบบ ปัจจัยที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้เอออย่างเช่น สงครามหรือเช่นเฟดเฟดขึ้นดอกเบี้ยหรือเฟดลดดอกเบี้ยอาจจะมีผลให้ ตลาดหุ้นพุ่งอย่างเงี้ยค่ะแต่มันอาจจะไม่พุ่งก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้อง ทันนะในเกมของตัวเราแล้วก็ศึกษาในเกมของคนอื่นนะแล้วก็จะต้องไม่ประมาทต้องรู้ให้กับรอบคอบแล้วก็รู้ให้ลึกรู้ให้จริงนะคะเพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็คือข้อ ที่กำลังบอกให้เราว่า ไม่ประมาทนะคะนั่นเองเนาะ ต่อมานะอีกข้อหนึ่งที่ สำคัญนะคะในหนังสือเล่มนี้ที่กำลัง สอนหรือกำลังให้ข้อคิดเราก็คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการลงทุนเขาบอกว่าคือเวลานะที่เราอยู่ในตลาด เขากล่าวว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ นั่นเพิ่งงอกเงยหลังจาก บัฟเฟตต์พ้นวัยเกษียณมาแล้ว ก็คือมีนักลงทุนหลายคนที่ทำผลตอบแทน ปีต่อปีสูงกว่าบัฟเฟตต์เสียอีกแต่เขาก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าบัฟเฟตต์เพราะไม่ได้ลงทุนมานานเท่า ดังนั้นผลตอบแทนต่อปีจะมากแค่ไหนจึงอาจไม่สำคัญเท่าเราอยู่ในตลาดยาวนานแค่ไหนอ่านะก็ เป็นข้อคิดที่ดีมากนะก็คือเป็นเรื่องของเวลานะคะเป็นเรื่องของการอดทนรอเวลา อย่างที่ทุกคนก็อาจจะรู้ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยท่านลงทุนในหุ้นเนาะที่เป็นหุ้นเน้นคุณค่าใช่ไหมคะหุ้นเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นก็จะ มีความสำคัญและให้สิ่งสำคัญก็คือเวลานะคะเพราะฉะนั้น ไม่เพียงแต่หุ้นนะไม่ว่าจะการลงทุนในทรัพย์สินอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นที่ดินอสังหาริมทรัพย์ปัจจัยเรื่องเวลาก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะหรือแม้แต่เงินฝากใช่ไหมคะดอกเบี้ยจะทบต้นได้ก็จะต้องมีเวลา นะที่ผ่านไป ยาวนานถึงจะมารู้ว่าโอ้โหกว่าเงินของเราก็จะทวีเป็นเท่าตัวเลยก็จะต้องผ่านปัจจัยที่เรียกว่าเวลานะเพราะฉะนั้นก็ข้อนี้ก็ให้ข้อคิดเกี่ยวกับเวลาเกี่ยวกับการอดทนรอคอยเกี่ยวกับการเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับการ ช้าๆเนาะเราก็ลงทุนแบบช้าๆนะค่อยๆศึกษาให้รอบด้านแล้วก็ระยะเวลาและก็ความสม่ำเสมอนะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เงินทุนของเรานั้นนะก็จะงอกเงยนะก็เป็นแนวคิดทั้งหมดนะคะเป็นความสำคัญเนาะที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ The Psychology of Money นะหรือว่าจิตวิทยาว่าด้วยเงินนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆชอบนะคะอ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะหรือว่าคอมเมนต์มาได้นะหากว่าอยากจะให้สรุปข้อคิดนะคะจากหนังสือด้านการเงินหนังสือจิตวิทยาเล่มไหนนะคะก็จะไปหามานะคะแชร์ไอเดียให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้หากชอบอ่าแนวคิดนะข้อคิดจากหนังสือหรือชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเยอะๆนะคะนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ไม่พลาดคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ